สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าบิ๊กตู่เก็บตัวเงียบ ทำเนียบเหงา ก่อนโกโฮมสภาเริ่มโหวตเศรษฐานายกคนใหม่ ทำเนียบเงียบเหงาพลเอกประยุทธ์เก็บตัวเงียบนั่งทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้า เตรียมประชุมครม.วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ พร้อมติดตามสถานการณ์ทางการเมืองก่อนกลับช่วงจังหวะสภาเริ่มโหวตชื่อเศรษฐา เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาล ซึ่งเป็นช่วงเวลาใกล้เคียงกับที่ประชุมรัฐสภา เริ่มลงมติโหวตเลือกนายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทย โดยพลเอกประยุทธ์มีท่าทีเรียบเฉย และมีบุคคลใกล้ชิด รอส่งขึ้นรถตามปกติ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าตลอดทั้งวันพลเอกประยุทธ์ปฏิบัติหน้าที่ภายในห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าโดยเตรียมความพร้อมก่อนการประชุมครม.วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ และติดตามสถานการณ์ทางการเมืองขณะที่บรรยากาศภายในทำเนียบรัฐบาลนั้นเป็นไปด้วยความเงียบเหงา มีเพียงข้าราชการและเจ้าหน้าที่เข้าปฏิบัติหน้าที่เท่านั้น สำหรับภารกิจในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคมนี้ ก่อนการประชุมครม.พลเอกประยุทธ์เป็นประธานในพิธีมอบเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจากกองทุนเงินช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรี กรณีเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บดอกไม้เพลิง ระเบิดและเกิดอัคคีภัยในตำบลหมู่นก อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส ที่ห้องสีม่วง ตึกไทยคู่ฟ้า จากนั้นเยี่ยมชมการประชาสัมพันธ์การจัดงาน ตรานกยูงพระราชทาน สืบสานตำนานไหมไทย ครั้งที่ สิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายสรัญยู ภูลลาภ รองอธิบดีกรมหม่อนไหม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ และคณะผู้บริหาร ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุดอดเข้าพบกับทักษิณในเรือนจำพร้อมตรวจเยี่ยมความเรียบร้อย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครว่าเวลา สิบสี่นาฬิกา นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะรักษาราชการแทน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ได้เดินทางเข้าไปภายในเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร เพื่อตรวจเยี่ยมดูแลความเรียบร้อยหลังจากที่คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีได้เข้าสู่ขั้นตอนเบื้องต้นของกรมราชทัณฑ์เพื่อให้เป็นไปตามแผนรองรับที่กระทรวงและกรมราชทัณฑ์ได้เตรียมไว้ โดยมีนางพงศวาสกายอรุณสุดปลัดกระทรวงยุติธรรมร่วมตรวจเยี่ยมครั้งนี้ด้วย รายงานข่าวแจ้งว่านายวิษณุได้พบและพูดคุยกับคุณทักษิณชินวัตรด้วย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าในการเดินทางมายังเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครได้ใช้รถยนต์ประจำตำแหน่งยี่ห้อ Mercedes-Benz สีดำทะเบียน เจ็ดกร เก้าสามศูนย์หนึ่ง กรุงเทพมหานคร และเมื่อมาถึงได้เปลี่ยนไปขึ้นรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าแคมรี่สีบรอนซ์เงิน ทะเบียน สงเจ็ดศูนย์ศูนย์หนึ่ง กรุงเทพมหานคร เพื่อเข้าไปภายในบริเวณพื้นที่ของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร อีกข่าวที่น่าสนใจทักษิณเข้าเรือนจำแพทย์ตรวจพบโรคประจำตัวเพียบ แยกคุมแดนเจ็ดคนเดียว เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร กรมราชทัณฑ์ได้ตั้งโต๊ะแถลงกรณีของคุณทักษิณชินวัตร โดยระบุว่าเป็นกลุ่มเปราะบาง อายุเกิน หกสิบ ปี ดูจากประวัติการรักษาและผลการตรวจจากแพทย์พบว่าคุณทักษิณมีโรคประจำตัว ต้องติดตามโดยแพทย์เฉพาะทางตลอด เบื้องต้นได้แยกขังไว้ที่โซนพิเศษ แดนพยาบาล แดนเจ็ด วงเล็บ สถานพยาบาลในเรือนจำ โดยแยกคุมขังเพียงคนเดียว โดยมีเจ้าหน้าที่เฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โรงพยาบาลราชทัณฑ์เข้าตรวจสอบ โรคของคุณทักษิณชินวัตรพบว่ามีอาการกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด ทานยาละลายลิ่มเลือดอยู่ตลอดเวลา มีประวัติปอดอักเสบรุนแรง เมื่อครั้งติดโควิด ทำให้เกิดพังผืดในปอดและปอดอักเสบเรื้อรัง ทั้งนี้ยังมีเรื่องของโลหิตสูง ต้องควบคุมตลอดเวลา และมีภาวะเสื่อมตามอายุ ทั้งในเรื่องของกระดูกสันหลังเสื่อม มีการกดทับเส้นประสาท มีอาการปวดเรื้อรัง มีการทรงตัวผิดปกติ อาการทั้งหมดนี้จัดว่าคุณทักษิณเป็นกลุ่มเปราะบาง ต้องได้รับการดูแลตามหลักการมาตรฐานของเรือนจำทั่วประเทศ นายณัฐธีทองปราด ผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครกล่าวถึงแนวทาง หลังรับคุณทักษิณเข้าควบคุมในเรือนจำว่า จะต้องปฏิบัติตามแนวทางเหมือนกับผู้ต้องขังรายอื่นๆ มีสิทธิพบกับทนายความ มีสิทธิเยี่ยมญาติได้ตามสิทธิทุกประการ ปิยบุตรส่งสัญญาณถึงก้าวไกล เลิกหวังกลับมาตั้งรัฐบาลตอนนี้ชัดยิ่งกว่าชัด นายปิยบุตรแสงกนกกุลเลขาธิการพรรคก้าวหน้า โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กภายหลังพรรคเพื่อไทยประกาศจับมือ สิบเอ็ด พรรคการเมืองตั้งรัฐบาล โดยไม่มีพรรคก้าวไกลความว่าอยากฟังการแถลงของพรรคก้าวไกล นับตั้งแต่ส่งไม้การจัดตั้งรัฐบาลให้กับพรรคเพื่อไทยมาจนถึงวันที่พรรคเพื่อไทย พรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติ และสว ปฏิเสธไม่ให้พรรคก้าวไกลร่วมรัฐบาลจนมาถึงวันนี้ พวกเขารวมหัวกันตั้งรัฐบาล สิบเอ็ด พรรคการเมือง สามร้อยสิบสี่ เสียง โดยยืนยันเด่นชัดในประโยคแรกของแถลงการว่าร่วมกันจัดตั้งรัฐบาลโดยไม่มีการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และไม่มีพรรคก้าวไกลเข้าร่วมรัฐบาล สถานการณ์ชัดยิ่งกว่าชัด ชัดเจนไม่รู้จะชัดอย่างไร แต่เรานั้นก็ยังไม่เห็นพรรคก้าวไกลแถลงประกาศแบบทางการอลังการ แสดงจุดยืนชัดเจนตรงไปตรงมา ทรนงองอาจพร้อมสู้รบกับทุกสถานการณ์นับจากนี้เป็นต้นไปเลย ไม่มีการแถลงอย่างเป็นทางการยอมรับสถานะฝ่ายค้านและจะใช้เสียง สส หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน และ สิบสี่จุดสี่ ล้านเสียงในการเดินหน้าต่อสู้ตามแนวทางของตน ไม่มีข้อความหรือการสื่อสารอย่างเป็นทางการออกมาจากพรรคก้าวไกลหรือคณะผู้นำของพรรคก้าวไกลในลักษณะปลุกใจปลุกเร้าให้กับสมาชิกพรรคผู้สนับสนุนและประชาชนเลยถึงตอนนี้ต้องเลิกหวังเรื่องของโอกาสจะกลับมาจัดตั้งรัฐบาลเดินหน้าอย่างทรนงเป็นตัวแทนของพลังใหม่ดีกว่าครับความคืบหน้าล่าสุดก้าวไกลแถลงยืนยัน ยี่สิบสอง สิงหาคมโหวตไม่เห็นชอบแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากทางพรรคเพื่อไทย ที่อาคารรัฐสภานายชัยธวัฒน์ตุลาธน สสบัญชีรายชื่อและเลขาธิการพรรคก้าวไกลแถลงผลการประชุมสสว่าที่ประชุมสสมีมติจะออกเสียงไม่เห็นชอบต่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคร่วมรัฐบาลผสมขั้วกับพรรคเพื่อไทยเพื่อแสดงถึงจุดยืนตามเหตุผลดังต่อไปนี้ หนึ่ง เป็นที่ชัดเจนแล้วว่ารัฐบาลผสมขั้วนี้ที่มีพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลในขณะนี้ได้รวมเอาพรรคสืบทอดอำนาจจากการรัฐประหารได้แก่พรรคพลังประชารัฐและพรรครวมไทยสร้างชาติมาร่วมจัดตั้งรัฐบาลด้วยเท่ากับขัดต่อเจตนารมณ์ของประชาชนส่วนใหญ่ที่แสดงออกอย่างชัดเจนไปแล้วผ่านการเลือกตั้งว่าต้องการพลิกขั้วรัฐบาลยุติการสืบทอดอำนาจ สอง พรรคก้าวไกลยืนยันอีกครั้งว่าการโหวตไม่เห็นชอบให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผสมข้ามขั้วนั้นเราไม่ได้พิจารณาบนพื้นฐานของคุณสมบัติของตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยแต่เป็นการตัดสินใจบนจุดยืนทางการเมืองและคำมั่นสัญญาที่พรรคก้าวไกลได้ให้ไว้กับประชาชนคือมีเราไม่มีลุงมีลุงไม่มีเราซึ่งพรรคก้าวไกลไม่สามารถตระบัดสัตย์ต่อประชาชนได้ สาม พรรคก้าวไกลเห็นว่าการจัดตั้งรัฐบาลผสมข้ามขั้วนี้ที่เป็นอยู่ในขณะนี้นั้นไม่ใช่การลดเงื่อนไขความขัดแย้งหรือเดินหน้าประเทศไทยต่อโดยมีวาระของประชาชนเป็นตัวตั้งแต่นี่เป็นการสยบยอมและต่อลมหายใจกับระบบการเมืองที่ไม่ยอมให้อำนาจสูงสุดเป็นของประชาชนความคืบหน้าแม่ค้าทิ้งร้านมาต้อนรับพิธาลงพื้นที่ช่วยโยพงศธรหาเสียงอ้อนขอเป็นเขยระยอง เวลา สิบห้านาฬิกาที่จังหวัดระยองนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพร้อมด้วยนางสาวเบญจาแสงจันทร์สสบัญชีรายชื่อพร้อมเดินทางมาที่ตลาดกองดินด้วยรถตู้สีขาวก่อนขึ้นไปบนรถปราศัยท่ามกลางประชาชนที่มาปักหลักรอเป็นชั่วโมงต่างกรูกันเข้าหาเพื่อถ่ายรูปและขอลายเซ็นพร้อมเสียงตะโกนพิธาดังกระหึ่มแม้แต่แม่ค้ายังทิ้งร้านมารอต้อนรับ นายพิธากล่าวว่าก้าวไกลมาระยองไม่ได้มาเล่นๆส่งระดับบาซูก้ามาลงสมัคร มั่นใจในประสิทธิภาพและคุณภาพไม่ใช่ว่าก่อนเลือกตั้งบอกมีลุงไม่มีเราประชาชนอุตส่าห์ไปสลายขั้วให้เสร็จสรรพแต่สุดท้ายกลับไปเทกองรวมกันส่วนเรื่องของรัฐบาลรักษาการไปตัดงบประมาณผู้สูงอายุ ทำได้อย่างไรบอกต้องมาพิสูจน์ก่อนสำหรับประชากรผู้สูงอายุของจังหวัดระยองมีถึง หนึ่งแสนสามพัน คน พร้อมฝากโยพงศธรสอนเพชรนรินทร์วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กาเบอร์หนึ่งให้ถล่มทลายฝากพ่อแก่แม่เฒ่า บอกลูกบอกหลานที่ไปทำงานยังไม่แน่ก็อาจจะไปยกมือให้พิธาเป็นนายกก็เป็นได้ท่ามกลางเสียงชัยโยโห่ร้องเห็นด้วยโดยพิธาได้ยุติการปราศัยเพื่อไปยังตลาดผาสุกยืดตำบลประแส อำเภอแกลงจังหวัดระยอง ทั้งนี้ประชาชนนำทุเรียนมามอบให้พิธาได้จับทุเรียนชูขึ้นพร้อมถามว่า ถือทุเรียนแบบนี้พอเป็นเขยระยองได้หรือไม่ก่อนแจกลายเซ็นและเดินทางต่อไปมีชาวบ้านมาแห่ต้อนรับจำนวนมากผ่านไปเพียงสิบนาทีฝนได้ตกลงมาจึงยุติการปราศัยโดยให้ไปพบกันที่อนุสาวรีย์เรือหลวงประแส